How is taste?
Och jag noterar att många andra har tolkat det så.
It's you good.
Så, så jag skulle verkligen undra hur Liberalerna och Johan Pehrson själva ställer sig till sitt utspel.
Good taste.
Vad bör hända?
เฮาขึ้นมาคุยกันข้างบนนะคะทุกคน เมื่อนี้นะข่อยกินข้าวตอนที่ข่อยเลิกงานมานะคะพ่อใหญ่ฝรั่งเรามาตั้งแต่ไปอ่าเช็คหัวใจแล้วเราก็เมื่อยแล้วก็เลย นอนหลับนะคะ แล้วข่อยก็เลยเฮ็ดข้าวผัดให้เลากินนะคะ สวัสดีค่ะทุกคนค่ะพ้อกันอีกแล้วนะคะ กับข่อยมาดามบ้านนอก Life in Sweden ค่ะ ค่ะมื้อนี้มักพูดคุยทักทายกันในเวลาสองทุ่มครึ่งนะคะ กะ มื้อนี้ข่อยก็กินข้าวตั้งแต่อ่าเลิกงานมานะคะข่อยก็เลยเฮ็ดตั้งแต่อ่าข้าวผัดให้พ่อใหญ่ฝรั่งกินนะคะอ่าแล้วน่ะไปอ่าหาหมอนะคะเมื่อนี้ตามที่หมอนัดตรวจหัวใจนะคะ เมื่อวานตอนเช้าแล้วก็ไปตรวจประจำปีเกี่ยวกับโรคมะเร็งนะคะทุกคน แล้วมื้อนี้ก็ไปตามหมอนัดตรวจหัวใจอีกนะคะ ค่ะก่อนที่จะมาเว้าให้อ่าทุกคนฟังเกี่ยวกับผลตรวจของอ่าพ่อใหญ่ฝรั่งเกี่ยวกับผลเช็คอ่าหัวใจของพ่อใหญ่ฝรั่งข่อยต้องขอกราบขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปในช่องของมาดามบ้านนอก และข่อยก็ต้องกราบขอโทษขออภัยทุกคนนะคะที่ข่อยนะบ่ได้ตอบคอมเมนต์นะคะ แต่ว่าข่อยอ่านทุกคอมเมนต์นะคะทุกคน อ่า สองสามมื้อมานี้นะข่อยรู้สึกบ่สำบายนะคะ ต้องกินยาแก้ปวดอ่ามื้อละสี่ครั้งนะคะอ่าก่อนนอนครั้งหนึ่งแล้วก็ตอนเช้าก่อนจะไปทำงานอีกนะคะทุกคนแล้วก็ก่อนกินข้าวเที่ยงนะคะ แล้วก็อีกตอนบ่ายสามนะคะ ก็เพราะว่ามันรู้สึกว่าอ่า อ่ามันหนักหัวอึ้งๆนะคะทุกคนแล้วที่ทำงานก็ พากันไข้กันป่วยหลายนะคะ ก็พนักงานก็ขาดงานหลายพร้อมนะคะทุกคนแล้วงานก็หลาย อาจจะเป็นอีกสาเหตุหนึ่งที่เฮ็ดให้ปวดหัวนำนะคะทุกคนต้องขอกราบขอโทษขออภัย เอฟ ซี มาณที่นี้ด้วยนะคะ ค่ะวันนี้ข้อยก็จะมาอ่าอัปเดตเกี่ยวกับผลอ่าเช็คหัวใจของพ่อใหญ่ฝรั่งให้ทุกคนฟังนะคะ ก็เป็นอ่าผลที่บ่ค่อยดีปานใดนะคะพ่อใหญ่ฝรั่งก็เลยอ่าทรงเศร้านะคะมื้อนี้ เพราะว่าความดันเลาสูงมากแล้วก็การเต้นของหัวใจของเลาน่ะ อ่าบ่ปกตินะคะจะเต้นถี่แล้วก็เต้นแรงนะคะหมอบอกว่า อ่าเลาน่ะบ่สามารถที่จะอยู่คนเดียวได้นะคะเพราะว่าจะเฮ็ดให้เกิดอาการช็อกได้นะคะนี่ล่ะค่ะก็เลยเฮ็ดให้เลาน่ะ อ่า บ่สำบายใจเฮ็ดให้เลาคิดหนักนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งเลาก็ได้ อ่าปรึกษาหมอเว้าให้หมอฟังว่า อ่าเลาอยากจะเดินทางไปเที่ยวเมืองไทยนะคะ อ่าเดินทางไกลออกนอกประเทศแล้วทีนี้หมอก็เลยว่า อ่า ไปได้คือหมอน่ะอ่าในประเทศสวีเดนน่ะเขาก็จะบ่ห้ามนะคะว่าบ่ต้องไปบ่ให้ไปเขาจะบ่ว่าจั่งซี้นะคะเขาก็จะบอกว่าคุณน่ะอยากเฮ็ดหยังคุณเฮ็ดเลยถ้าอ่าถ้าคุณน่ะมีกำลังที่จะเฮ็ดที่จะไป เขาว่าจั่งซี้นะคะทุกคนแต่ว่าก็ต้องดูแลสุขภาพเจ้าของนำเขาก็บอกจั่งซี้นะคะ นั่นล่ะค่ะก็เลยเฮ็ดให้เลาอ่าบ่สำบายใจที่หมอบอกเลาว่าหัวใจเลาน่ะ อ่าเต้นแรงแล้วก็เต้นผิดจังหวะอ่าถ้าอยู่คนเดียวหรือมีอิหยังที่ อ่าความดันเลาก็สูงนำนะคะอาจจะ อ่าเฮ็ดให้เลาช็อกอิหยังจั่งซี้ได้นะคะเลาก็เลยอ่าบ่ใจบ่ดีนะคะมื้อนี้เลาก็เลยเป็นเศร้าๆนะคะทุกคน ข้อยก็บอกเลาบอกว่าให้อ่าทำตัวสบายสบายบ่ต้องคิดอิหยังมาก อาจจะเป็นเพราะว่าเลาคิดมากนะคะเลาคิดมากเรื่องเลาย้านที่จะบ่ได้ไปเที่ยวเมืองไทยนะคะแล้วหว่างสองสามมื้อก็ข่าวเกี่ยวกับอ่าค่าไฟฟ้าค่าน้ำค่าหยังซี้เพิ่มนะคะ รายได้เลาก็น้อยเลาก็เลยคิดว่า อ่า ถ้าค่าไฟมันแพงขนาดนี้นะอ่าสิเฮ็ดจั่งใดอ่าทำงานก็สิหาตั้งแต่เงินมาใช้ค่าไฟติเลาก็ช่วงนี้เลาก็คิดแต่เรื่องนี้นะคะทุกคนบ่แม่นตั้งแต่พ่อใหญ่คิดนะคะ อ่าเพื่อนบ้านแล้วก็คนอื่นๆเขาก็คิดนำนะคะเฒ่าแก่น่ะ อ่ามื้อนี้เฒ่าแก่น่ะก็ อ่าเลิกใช้อ่าตู้แช่ อ่าตู้แช่ที่แช่อ่าอ่า อ่าน้ำอัดลมที่เป็นขวดน้อยๆที่เป็นกระทิงแดงซี่นะคะเลิกใช้เลยค่ะทุกคน ก็เพราะว่ามันเปลืองไฟมากนะคะเฒ่าแก่บอกว่าถ้าเอาตู้เหล่านี้ออกไปนะ ก็สิประหยัดไฟได้ประมาณอ่าเกือบหมื่น อ่าระหว่างซี่นะคะมื้อนี้ ก็จะในร้านนะก็บ่มีตู้แช่นะคะทุกคนก็จะมีแต่อ่าตู้อ่าแช่แข็งนะคะเป็นอาหารแช่แข็งแล้วก็ อ่าเป็นอ่า ตู้แช่เกี่ยวกับอ่าไอศกรีมแล้วก็ อ่าเค้กอ่า อ่า เค้กที่เขาเอาไปกินวันเกิดนะคะก็จะมีประมาณนี้นะคะแต่สำหรับสำหรับตู้แช่เย็นแบบเป็นน้ำโค้กน้ำอัดลมอ่าน้ำอ่ากระทิงแดงอิหยังซี้นะคะจะจะเลิก จะหยุดใช้เลยค่ะทุกคนก็จะถ้าเขามาซื้อก็จะได้ซื้อตั้งแต่อ่าที่บ่ได้แช่นะคะ นี่แหละค่ะเป็นการที่อ่าประหยัดไฟนะคะเพราะว่าค่าไฟสูงมากมื้อนี้ข้อยก็ได้ล้างภาชนะอ่าหลังจากเสร็จงานแล้วนะคะข้อยก็ล้างเฒ่าแก่ก็เลยบอกข้อยว่าถ้า ถ้าล้างแก้วล้างถ้วยที่อ่าบ่มีไขมันน่ะให้ข้อยล้างน้ำเย็นนะคะ <laughs> แต่ว่าคันล้างอันที่อ่าแก้วที่มีไขมันน่ะจั่งค่อยล้างน้ำร้อนว่าซั้นค่ะทุกคนแล้วว่าการใช้น้ำร้อนน่ะมันก็เปลืองไฟฟ้าคือกันนะคะเพราะว่าน้ำร้อนน่ะก็ต้องอ่าใช้ไฟนะคะทุกคนมันก็เลยอ่าเลาก็เลยบอกให้ว่าคันอ่าล้างถ้วยล้างจานธรรมดานี่ให้ล้างน้ำเย็นแต่ว่าคันล้างภาชนะที่มีไขมันจั่งค่อยล้างน้ำร้อนว่าซั้นค่ะทุกคน <laughs> ข้อยก็เลย ข้อยก็เลยว่า ข้อยก็เลยว่าคันมันประหยัดได้ก็สิช่วยประหยัดข้อยเลยว่าไปจั่งซี้นะคะ ค่ะกลับคืนมาเว้าเรื่องพ่อใหญ่อีกนะคะว่าหั้นก็เว้าเลยเถิดไปนะคะทุกคน ค่ะเลาก็คิดเกี่ยวกับเรื่องไฟฟ้านี่ล่ะค่ะแล้วก็อ่าเลาก็เลยเว้ากับข้อยนะคะตอนที่ข้อยเลิกงานมาว่า ถ้า อ่า สิ้นเดือนนี้ถ้าหัวใจของเลาน่ะยังเต้นอยู่แบบนี้อยู่แล้วก็ อ่าความดันเลายังบ่ลดน่ะเลาก็คงจะบ่เดินทางไปเมืองไทยนำข้อยเลาว่าจั่งซี้นะคะข้อยก็บอกเลานะคะว่าก็ท่าเบิ่งก่อน อ่าใจเย็นๆเจ้าอย่าคิดหนักเจ้าอย่าคิดมากข้อยว่าจั่งซี้นะคะอ่าเพราะตอนนี้น่ะหมอจะนัดเลาไปตรวจอีกอ่าครั้งหนึ่งนะคะอาจจะเป็นรอบปลายเดือนนะคะทุกคนเพราะว่าข้อยตั้งใจว่าข้อยจะจองตั๋วช่วงปลายเดือนนี้ล่ะค่ะ เพราะว่าถ้ามันจ่อหลายตั๋วมันก็จะแพงนะคะทุกคนจะต้องอ่าจองตั๋วก่อนและอีกอย่างหนึ่งอ่าอ่าพ่อใหญ่ฝรั่งอ่ะเกี่ยวกับพาสปอร์ตเลานะคะ อ่าเพราะว่าวันที่สิบสองเราจะไปถ่ายพาสปอร์ตใหม่แล้วเขาอ่าที่เราเข้าไปอ่านเบิ่งใน อ่า อ่าเว็บไซต์ของตำรวจนะคะ เพราะว่าต้องไปทำพาสปอร์ตที่สถานีตำรวจ เขาบอกว่าอย่างช้านะก็คือสองเดือนนะคะ แล้วก็เลยเป็นอ่าบ่สำบายใจเกี่ยวกับเรื่องพาสปอร์ต แล้วก็มาเรื่องอ่าเกี่ยวกับนะความดันแล้วก็หัวใจอีกนะคะนี่แหละค่ะก็เลยเฮ็ดให้เราน่ะบ่สำบายใจนะคะ แต่ข้อยก็พยายามที่จะบอกเลาว่าเจ้าบ่ต้องคิดหนักอ่าก็ท่าเบิ่งสิ้นเดือนนี้ก่อนค่อยว่าจั่งซี้นะคะ ก็คือว่าล่ะค่ะเราอยากไปแรงแต่ว่าคันเลาบ่ได้ไปนำข้อยปีนี้นะอาจจะไปปีหน้าแต่ข้อยก็ยังอยากให้เลาไปอยู่นะคะ เพราะข้อยรับปากกับเลาแล้ว ก็อยากให้เลาไป <laughs> เพราะว่าอิหยังก็คือวางแผนไว้แล้วนะคะว่าอ่าเราอยากไปหั้นไปนี่ก็อยากให้เลาไปนะคะก็บ่รู้นะคะว่าสิ้นเดือนนี้นะอ่าจะเป็นจั่งใดเพราะว่าหมอหมอก็จะนัดตรวจหัวใจเลาอีกอ่ะรอบที่สองนะคะทุกคน ถ้าหมอครั้งนี้ถ้าหมอบอกว่าอ่าบ่ร้ายแรงอิหยังซี้นะคะเราจั่งค่อยสิ book ตั๋วแล้วก็อ่าโอเคนะคะ ก็จะ book ให้เลานำก็จะไปนำกันนะคะ แต่ว่าถ้าหมอบอกว่าอ่ายังบ่ดียังบ่โอเคเราก็จะ book ให้แต่ข้อยว่าซั่นค่ะทุกคนก็ท่าเบิ่งนะคะมาลุ้นกันนะคะว่าอ่าผลการตรวจหัวใจของเลาน่ะสิ้นเดือนนี้น่ะจะเป็นจั่งใดนะคะ เพราะว่าข้อยตั้งใจว่าจะ book ตั๋วเครื่องบินวันที่หนึ่งที่สองตุลานี่แหละค่ะทุกคน ค่ะทุกคนคะมื้อนี้ข้อยจะขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะมื้อนี้ก็มารายงานผลตรวจเช็คหัวใจของพ่อใหญ่ฝรั่งให้ เอฟ ซี ทุกคนฟังนะคะ เอาไว้พ้อกันในคลิปต่อไปนะคะ ค่ะก่อนสิจากกันขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญ อย่าเจ็บอย่าจนนะคะ คุณพระคุณเจ้ารักษาเทวดาคุ้มครองทุกคนนะคะ เอาไว้เจอกันคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย